สวัสดีครับ ผมดรภาณุ ลิมมานนท์ครับ วันนี้ผมจะมาคุยใน episode ที่หนึ่งนะครับ ว่าด้วยเรื่องของรูปแบบบทวิเคราะห์ สร้างจุดแข็งขจัดจุดอ่อน สร้างโอกาสขจัดอุปสรรค เพื่อสร้างปรับเปลี่ยนทักษะเชิงสมรรถนะในตัวคุณ หรือผมเรียกว่าเป็น Report Analysis of SWOT Yourself Personal Competency Skill Build Skills Up Skills Reskills หลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรเชิงปฏิบัตินะครับ เรียนรู้ได้ไม่จำกัดครับ ผมได้คุยคุยไปแล้วนะครับว่า SWOT Yourself for Personal Competency Skills เนี่ยเราอยู่ในเรื่องของ New Normal นะครับบรรทัดฐานใหม่ ในการที่เราจะมาเรียนรู้ว่าจริงๆแล้ว ในเรื่องของตัว Personal Competency ทักษะในเรื่องของตัวบุคคลทั้งหลายเนี่ยเราจะมีการปรับเปลี่ยนทักษะได้อย่างไร ผมได้คุยในเรื่องของการทำ up skill นะครับคือการปรับทักษะใหม่จากเดิมที่มีอยู่ในการใช้ดิจิทัลให้เข้ามามีส่วนร่วมในทักษะที่มีอยู่เดิม หรือเราผมพูดในเรื่องของ reskill ในการปรับเปลี่ยน โดยเฉพาะการปรับเปลี่ยนทักษะใหม่ที่ไม่เคยทำมาก่อน ที่จำเป็นในยุคของการทำงานในเรื่องของ Digital Disruption ที่ผมเรียกว่า Reskill นะครับ และผมก็เรียนไปให้ทราบว่าจริงๆแล้วในเรื่องของ Build Skill เนี่ยมันเป็นเรื่องของการสร้างสติปัญญาทักษะที่หลากหลาย มีทั้งหมดอยู่ เก้า ตัว ใน episode ที่แล้วเนี่ยที่ผมพูดมาเนี่ยท่านคงจะเข้าใจแล้วนะครับว่าผมมีเครื่องมือที่ช่วยทำความเข้าใจให้ ผมเรียกตัวนี้เป็นเครื่องมือที่เกี่ยวข้องกับการทำ SWOT ในการดูเรื่องของจุดแข็งจุดอ่อน ในการที่มองเรื่องของโอกาสและอุปสรรคเป็นองค์ประกอบที่สำคัญ เราจะสร้างโดยใช้เทคนิคของเรียกว่า อี ดี ไอ ซี ได้อย่างไร แต่ก่อนอื่นผมขอมาพูดให้ซ้ำอีกทีนะครับ ว่าจริงๆแล้วเครื่องมือตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่ช่วยทำให้ท่านเห็นภาพคุณลักษณะเฉพาะตัวทักษะในการทำงาน พฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลง และการปรับทัศนคติให้เข้ากับเป้าหมาย อันที่สองเครื่องมือนี้จะช่วยหาจุดแข็งจุดอ่อนสร้างโอกาสที่พัฒนา build skills up skill reskill ไปสู่ภาวะความเป็นผู้นำส่วนข้อที่สามเป็นเครื่องมือที่ช่วยในการบริหารเพิ่มประสิทธิภาพของบุคคล ทีมและองค์กรตามสายงานและฟังก์ชันครับ ข้อที่สี่ผมจะเป็นเครื่องมือลักษณะเครื่องมือที่ช่วยวิเคราะห์คุณลักษณะ ทัศนคติ แรงจูงใจ และพฤติกรรมการสื่อสารนะครับ ในข้อที่ห้าคือช่วยวิเคราะห์ความคิดสร้างสรรค์ ทักษะความชำนาญต่อทิศทางเป้าหมายขององค์กร ข้อที่หกคือช่วยวิเคราะห์คุณลักษณะของทีมงานที่ต้องการเพื่อปรับไปสู่เป้าหมายที่กำหนด ข้อที่เจ็ดคือจะช่วยวิเคราะห์ประเมินผลในการพัฒนากลยุทธ์การบริหารบุคคลให้เหมาะสมกับแบบแผนธุรกิจ ข้อที่แปดคือช่วยวิเคราะห์หาผู้ที่เหมาะสมกับงานตามฟังก์ชันนะครับ สายงาน ข้อที่เก้าคือวิเคราะห์บรรยากาศวัฒนธรรมภายในองค์กร ข้อที่สิบก็คือเป็นเครื่องมือในการสรรหาว่าจ้างแผนเตรียมการเลื่อนตำแหน่งนะครับ ตามสายงานและฟังก์ชัน ผมเรียกตัวนี้เป็น job description job function ครับ ส่วนข้อที่สิบเอ็ดนั้นก็คือเป็นเครื่องมือที่ช่วยหาความต้องการในการพัฒนาการฝึกอบรม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพทักษะของบุคคลในการทำงาน ผมได้เรียนไปแล้วนะครับว่าจริงๆแล้วมีการวิเคราะห์คุณลักษณะพฤติกรรมและทักษะที่เปลี่ยนแปลงของบุคคล ผมเรียกตัวนี้เป็น อี ดี ไอ เอส ซี Personal Characters with Behavior and Skill Assessment ครับ ในตัว อี ดี ไอ เอส ซี เนี่ยเป็นการวิเคราะห์คุณลักษณะบุคคล สี่ มิติ จะประกอบด้วย ดี ไอ เอส ซี คือ D ตัวแรกคือ Dominance ครับ ใน Dominance ที่เราพูดถึงเป้าหมายผลลัพธ์ตัวเอง เป็นผลลัพธ์ที่เรียกว่า Result Oriented เป็นภาพใหญ่ เป็นชัยชนะ เป็นความมุ่งมั่น เป็น Commitment นะครับ อันที่สองผมเรียกเป็น I influence ก็คือเป็นการพูดถึงความเป็นตัวเองเลย เอาตัวเองเป็นตัวตั้ง มองตัวเองไปให้คนรอบข้างมองตัวเอง พูดเก่ง มีความสามารถ เป็นคนที่มี spirit นะครับ เป็นลักษณะที่เอาเป็นว่าเป็นคนที่ socialize นะครับ อันที่สามก็คือ steadiness จะเกี่ยวข้องกับอะไรที่เป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็น cluster ยึดหลักการ ยึดอะไรที่เป็น norms มาตรฐานของทีมงานของกลุ่ม เน้นความชำนาญของเป็นทีม ในเรื่องของฟังก์ชันของทีมงานเป็นหลัก ส่วนอันที่สี่นะครับคือ compliance จะเป็นเรื่องของความจริง เป็นเรื่องของ fact based information เป็นเรื่องของ instruction guideline เป็นเรื่องของ details ทุกอย่างจะต้องมีขั้นตอนมี step in process ทั้งหมด ในส่วนข้างบนนี้ผมเรียกว่าเป็น hard skill ใครที่มีเป็น type D dominance กับ compliance จะมีความเป็น hard skill ครับ ก็คือมีทักษะในการทำงาน ส่วนข้างล่างนี้เรียกเป็น soft skill นะครับ เรียกว่าคนที่มี I และ S นะครับ เรียกว่า soft skill ถ้าเป็นฝั่งนี้เป็น ซี เอส compliance steadiness จะเป็นลักษณะ back support แต่เป็นข้างหน้าเป็น ดี ไอ หรือว่า front lead หรือเป็นลักษณะเป็น front line ที่เรารู้ ท่านทราบไหมครับว่าท่านตอบคำถาม ยี่สิบสี่ ข้อให้กับผม แล้วดูตัวท่านตัวไหนที่ใกล้ที่สุดเรียกว่า most ตัวไหนที่ไกลที่สุดเรียกว่า least ท่านจะเชื่อไหมครับว่าท่านจะได้ในเรื่องหนึ่งที่ผมเรียกว่าเป็นเรื่องของภาพที่ตอบโจทย์เป็นเรื่องของการวิเคราะห์คุณลักษณะจุดแข็งจุดอ่อนโอกาสและอุปสรรคครับ ใน report ที่ผมจะบอกตัวนี้เนี่ยในเรื่องนี้จะบอกในเรื่องของโครงสร้างพฤติกรรมที่มีการเปลี่ยนแปลง ซึ่งเกิดจากการที่มีสภาพแวดล้อมทำให้ต้องเปลี่ยนพฤติกรรม มีผลต่อทักษะ มีผลต่อความชำนาญ มีผลต่อสิ่งที่ท่านต้องการมีการปรับเรื่องทักษะของท่าน หรือเปลี่ยนทักษะของท่าน ในความเป็นจริงเนี่ยท่านมีอยู่แล้วนะครับ ผมเรียกภาษาอังกฤษตัวนี้ว่าเป็น natural skills ก็คือทักษะที่เป็นตัวท่านเอง เป็นสไตล์การทำงานของท่านเอง ผมจะมีตัวนี้เรียกว่า diamonds แต่ว่าจริงๆในภาษาไทยเราเรียกผังประกายเพชรที่จะตอบว่าในจุดที่ท่านอยู่ตรงนี้ แล้วท่านมีการเคลื่อนมาตรงนี้ ท่านมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและทักษะอย่างไร ยิ่งเส้นยาวเท่าไหร่ จะยิ่งเป็นตัวที่บอกเลยว่าในสภาพของท่านในช่วง สาม เดือนหรือ หก เดือนที่ผ่านมา ท่านมีการปรับเปลี่ยนตัวนี้ไปอย่างไรบ้าง ท่านดูทางฝั่งนี้นะครับ ผมเรียกตัวนี้เป็นการปรับประยุกต์แผนที่ที่เกี่ยวข้องคือภาษาอังกฤษเรียกว่า shotgun map ที่เกี่ยวข้องกับตัวท่านเลย ถ้าท่านทำนะครับ อย่างเช่นอันที่หนึ่งเนี่ยที่ผมเขียนมองเป็นการมองของโอกาสโอกาสได้เปลี่ยนแปลง นั่นหมายความว่าท่านอยู่ในจุดที่ท่านกำลังมองหาโอกาส แต่ท่านยังไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้น งั้นความเป็น natural ทักษะของท่านอยู่ หรือสไตล์การทำงานหรือพฤติกรรมยังอยู่อยู่ เพราะฉะนั้นในจุดตรงนี้ก็จะมาถามต่อว่าถ้าท่านตกอยู่ในกลุ่มนี้ ท่านต้องการสร้างความต้องการการเปลี่ยนแปลง หมายความว่าท่านมี comfort zone ท่านมีการ control ท่านกำลังตอบโจทย์ว่าจุดตรงนี้ที่ท่านอยู่ในอันที่หนึ่งเป็นมองหาโอกาสและเปลี่ยนแปลง ท่านอาจจะมีความรู้สึกกลัวกังวล อาจจะต่อต้านเล็กๆ เพราะท่านมี norm มาตรฐานอยู่ในกลุ่มอยู่ แต่ท่านมาอยู่ในตัวนี้ ท่านจะมองเห็นการเปลี่ยนแปลง ในตัวที่หนึ่งนี้เป็นเรื่องของ steadiness ท่านจะเห็นเลย แต่ตัวที่สองเป็นเรื่องของ compliance เพราะฉะนั้นท่านต้องได้ข้อมูลเยอะๆ ท่านต้องมี guideline ท่านต้องมี instruction แนวทาง แล้วท่านต้องแน่ใจ แต่ถ้าท่านแน่ใจแล้วนี่จบนะครับ ท่านก็สามารถทำเองได้เลย มันเป็นลักษณะข้อมูลความเป็นจริง เรียกว่า fact based information แต่ถ้าเป็นข้อที่สามเป็นความมุ่งมั่นและเปลี่ยนแปลง นั่นหมายความว่าท่านเห็นแล้ว ท่านจะเดินแล้วล่ะ ท่านไม่รอแล้ว ความเร็ว speed ของท่านจะมี ท่านเป็นได้ทั้งผู้นำ แต่ท่านอาจจะต้องถามตัวเองว่าท่านจะเป็นผู้ตามคนอื่นได้ไหม แต่ท่านต้องการให้คนอื่นตาม และอันสุดท้ายนะครับ ข้อที่สี่ก็คือท่านอาจจะต้องมีการทดสอบค้นพบการเปลี่ยนแปลงอีกด้วย ท่านเอาตัวเองไปทุกตั้งเลยครับ ท่านก็จะรู้เลยว่าสิ่งที่ท่านไปเห็นมา สิ่งที่ท่านมองมา ท่านจะโน้มน้าวคนรอบข้างเห็นเหมือนท่านหรือเปล่า สิ่งเหล่านี้แหละครับ เป็นสิ่งที่ผมกำลังบอกว่าท่านตอบคำถาม ยี่สิบสี่ ข้อ ผลที่ออกมาท่านก็จะเห็นแบบนี้ แต่นี่คือตัวอย่างนะครับ ท่านอาจจะไม่จำเป็นจะต้องไปมองว่าท่านจะต้องเหมือนในรูปนี้ เพราะฉะนั้นในลักษณะที่ผมบอกวันนี้เนี่ยจะตอบโจทย์ในเรื่องว่าความสามารถในการแสดงความยืดหยุ่นเนี่ยมันจะตอบโจทย์ให้ รวมทั้งโครงสร้างพฤติกรรมก็จะบอกเลยว่าในความเป็น natural ของท่านมีการปรับเปลี่ยนไปสู่ในแง่ของตัวนะความเรียกว่า changing behavior ของท่านหรือ changing style หรือ changing skill ของท่านอย่างไร ในภาพนี้ท่านก็จะเห็นภาพที่ชัดเจน ในบทวิเคราะห์ที่เราพูดถึงคุณลักษณะจุดแข็งจุดอ่อนโอกาสและอุปสรรคตัวนี้เนี่ยผมกำลังจะบอกว่าท่านจะได้เลย ใน ยี่สิบสี่ ข้อที่ท่านตอบเนี่ยท่านจะเห็นคุณลักษณะพฤติกรรมและแรงจูงใจ โดยเฉพาะอะไรที่เป็น motive motivation บวกกับความถนัดและความชำนาญของท่าน แถมท่านจะรู้เรื่องจุดแข็ง ท่านอาจจะถามผมว่า โอ้ถึงรู้ถึงขนาดนี้เหรอครับ ผมเรียนเลยว่าเครื่องมือนี้ทำกับคนเป็นล้านคนนะครับ เก็บอยู่ใน เค เอ็ม เป็นองค์ความรู้ที่สามารถพิสูจในเชิงของ psychology ได้ทันทีในเรื่องจิตวิทยาได้ เป็นองค์ความรู้ที่มีการบริหารจัดการที่ตกผลึกแล้วตอบโจทย์ได้ ผมถึงการันตี เกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วด้วยประสบการณ์ผมที่ทำกับลูกค้ามาไม่ต่ำกว่า สี่ร้อย เกือบจะ ห้าร้อย รายกับองค์กรทั้งเอกชนทั้งเป็นภาครัฐเนี่ยไม่ต่ำกว่า สามสิบนะในช่วง ห้าหก ปีที่ผ่านมานี่ผมกล้าสามารถที่จะทำการ coaching ให้ท่านเห็นภาพได้เลยครับ อีกอันหนึ่งก็คือมันรายงานนี้ยังจะบอกเรื่องทักษะที่ควรจะมีการพัฒนาด้วยนะครับ ว่าสิ่งเหล่านี้ท่านควรจะพัฒนาทักษะเพื่อไปทำลักษณะการ up skill ในการปรับทักษะท่านได้เร็วขนาดไหน หรือท่านจะข้ามช็อตไปเป็น reskill ท่านเลยก็ได้ แต่ขณะเดียวกันก็จะมีข้อเตือนบอกว่าสิ่งไหนที่ควรจะต้องหลีกเลี่ยงบ้าง ว่าท่านควรจะต้องมีการละเว้นยกเว้นบ้าง ไม่งั้นท่านก็จะเกิดประเด็นในเรื่องของการปรับเปลี่ยนทักษะให้ไปตรงตามที่ความต้องการของท่านนะครับ ในเครื่องมือนี้ยังบอกด้วยว่าถ้าท่านเปรียบเทียบทักษะของการ เป็นฟังก์ชันนี้เป็นยังไง ท่านเห็นไหมครับในการวิเคราะห์ทักษะในการขาย ผมจะมีเส้นประตรงกลางที่จะบอกว่านี่คือ natural skill ที่เป็นทักษะของโดยของตัวท่านเองโดยธรรมชาติเลย กับทักษะที่เป็น changing skill ที่เปลี่ยนแปลง ผมมีตัวชี้วัดอยู่ประมาณ สิบเก้า ตัวที่บอกเลยว่า ถ้าดูจากในรูปนี้เนี่ยจะเห็นเลยว่าในความเป็นทักษะของท่านเนี่ยที่มีอยู่เนี่ยโอเค แต่ท่านเนี่ยมีการมีการเปลี่ยนแปลงทักษะของท่านไปเยอะพอสมควรเลย นี่ตอบโจทย์เลยว่าท่านพร้อมที่จะไป up skill และหรือ re skill ได้ทันที อันนี้ผมฟันธง แต่มาดูในจุดตรงนี้นะครับ ในการทักษะการบริหารลูกค้า ความเป็น natural skill ของท่านเห็นเลยว่าท่านได้มีการมีแค่นี้อยู่แค่สี่ตัวในตัวชี้วัดสิบเก้า ตัว แต่ท่านได้ปรับเปลี่ยนทักษะของท่านพร้อมแล้วที่จะอยู่ในจุดที่มีการเปลี่ยนเลย ผมฟันธงตัวนี้เลยว่าท่านเนี่ยไปถึงจุดที่ทำ up skill ได้ทันทีแล้ว และพร้อมที่จะทำ re skill ได้เลยครับ ในแง่ของทักษะความเป็นผู้นำฟันธงเลยครับว่าท่าน ความเป็น natural ของท่านเนี่ยมีอยู่น้อย แต่ท่านเนี่ยมีความมุ่งมั่น เพราะว่าตัว diamond นะครับ ของท่านเนี่ยที่เป็นลักษณะแผนผังเนี่ยฝังเพชรเนี่ยตัวเนี้ยมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในช่วง สามถึงหก เดือนมา ไปอยู่ในฝั่งนี้หมดที่เป็น changing skill พูดง่ายๆว่าท่านพร้อมที่จะลุย ลุยจริงๆ เพราะท่านมีความเป็น D type เยอะมากเลย dominance พร้อมที่จะมุ่งมั่นเปลี่ยนท่านไปแล้วครับคือ reskill ท่านสามารถรับเทคโนโลยีที่เป็น disruptive technology ได้ทันที เหตุผลที่ผมพูดนี้เพราะว่าเดี๋ยวผมจะให้ท่านดูว่าทำไมผมถึงบอกว่าในตัวอย่างนี้เนี่ยคนที่ทำตัวเนี้ยเขาเป็น ไอ ที นะครับ แต่ตอนนี้เรามาดูก่อนว่าการวิเคราะห์ทักษะในเรื่องการทำงานเป็นทีม ก็จะเห็นเลยว่าความเป็น natural skill ของท่านกับความเป็น changing skill ของท่านตอบโจทย์เลยว่ามีการปรับเปลี่ยนและพร้อมที่จะเป็นทั้งผู้นำและขณะเดียวกันผมมองเลยนะครับ ท่านพร้อมที่จะนำเขา แต่ในความเป็นผู้ตามเนี่ยท่านอาจจะบอกเลยว่าอืมขอคิดดูก่อน ท่านพร้อมที่จะนำเขาและให้คนที่ตามทำตามที่ท่านนำ ในความเป็นทักษะผู้ประกอบการก็เช่นกัน ท่านมีความเป็นพร้อมทั้งตัวท่านเอง และได้เปลี่ยนไปแล้วระดับหนึ่ง ในทักษะในการบริหารทั่วไปหรือปกครอง ท่านก็พร้อมที่จะ ปรับเปลี่ยนความเป็น natural skill หรือ change skill ของท่านพร้อม คือพูดง่ายๆท่านมีความพร้อมเลยทั้งสองอย่างนะครับ นี่แหละครับที่ผมบอกว่าการวิเคราะห์ทักษะเทคโนโลยีสารสนเทศเนี่ย ความเป็น natural skill ของตัวอย่างเนี่ยจะเห็นเลยว่า เขาเนี่ยคนนี้เนี่ยเป็น ไอ ที เลย เขามีการปรับเปลี่ยนน้อยมากเลยใน changing skill เพราะว่าในสิ่งเหล่านี้เนี่ยเขามีอยู่แล้ว เขาไม่มีการที่จะต้องไป up skill re skill พูดง่ายๆว่าในส่วนอื่นที่เป็นทักษะเนี่ยเขาพร้อม re skill up skill แต่ในส่วนตัวนี้เขามีความเป็น natural skill และถ้าดูจากการพูดวิเคราะห์ในทักษะการบริหารโครงการเนี่ยจุดตรงนี้ก็จะเห็นภาพชัดเจนว่า คนเป็น ไอ ที อะครับทำโครงการเนี่ยก็ยังไงก็จะต้องรู้ว่าแต่ละโครงการไม่เหมือนกัน งั้นเขาได้ครึ่งๆเลย เห็นไหมครับ ท่านไม่ต้องเชื่อผมก็ได้ ท่านลองกับผมดูเลย แล้วท่านก็จะรู้เลยว่าสิ่งที่ผมพูดตัวนี้มันตรง มันจะตอบโจทย์ท่านได้เลยว่าทั้งหมดที่ผมพูดเนี่ย อยากให้ท่านลองรับข้อเสนอของผมเลยว่า ค่าบริการในการทำ coaching ของผมตัวนี้ ถ้าท่านตอบคำถาม ยี่สิบสี่ ข้อของผมเนี่ย ผมคิดแค่ ห้าพัน บาท นะครับ ไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่ม ราคานี้รวม personal coaching แล้วนะครับ และอันที่สองเนี่ย ท่านลงทะเบียนกับผมเลยว่าท่านหรือผู้ร่วมงานท่านจะมีกี่คนนะครับ สามารถใช้โปรแกรมของผมได้เลย อันที่สามผมจะมี report ที่ผมทำแบบนี้ให้ท่านดูเลยนะครับ มากกว่านี้อีก ในรูปแบบเป็น Report Analysis ในรูปแบบ พี ดี เอฟ file นะครับ อันที่สี่ก็คือเป็นค่าบริการตัวนี้ในการ coaching เนี่ยสามารถนำไปหักภาษีลดหย่อนได้ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ และเรียนไปเลยนะครับว่า coaching analysis ผมเป็น coaching ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ analysis ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่คือลูกค้าของผมทั้งหมดนะครับ ท่านดูได้เลยทั้งภาครัฐและภาคเอกชน รวมทั้งบุคลากรทั้งหมดที่ผมได้ไปทำ coaching มาให้ ถ้าทำกับผมแล้วยังรับฟรีรับบทวิเคราะห์ สี่สิบสี่ คุณลักษณะพฤติกรรมบุคคลนะครับ เพื่อรับการประเมินผล อี ดี เอส ซี ของผมได้นะครับ ผมพร้อมที่จะทำ coaching ให้ท่านเรียนรู้จาก report ผมแล้ว ใน episode หนึ่งตัวนี้ท่านคงเห็นแล้วว่าจริงๆตอบโจทย์นะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมและรับฟังผม และผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้คงจะช่วยท่านให้เห็นภาพพจน์ที่ชัดเจนได้ครับ และทั้งหมดนี้นะครับมาจากการเจาะเรื่องหนังสือ ยี่สิบสาม เล่มกับความสำเร็จของผมนะครับ ดร.ภาณุ ลิมมานนท์ ถ้าสามารถสั่งซื้อหนังสือผมได้นะครับ ผมมีทั้งหมดอยู่ เจ็ด แพ็กเกจด้วยกัน แพ็กเกจที่หนึ่งคือการเสริมสร้างความรู้กลยุทธ์และบริหารจัดการเชิงวิเคราะห์ครับ มีทั้งหมดอยู่ หก เล่ม แพ็กเกจที่สองเป็นการเสริมสร้างความรู้กลยุทธ์บริหารจัดการเชิงวิเคราะห์และภาคปฏิบัติการเฉพาะทาง คือมี หก เล่ม และท่านสามารถเลือก หนึ่ง เล่มที่เป็นเรื่องของปฏิบัติทางเฉพาะทางได้ครับ แพ็กเกจที่สามเป็นการเสริมสร้างความรู้ผู้ประกอบการการตลาด มีทั้งหมด สิบสาม เล่มนะครับ แพ็กเกจที่สี่เป็น Startup ห้าจุดศูนย์ Business เริ่มต้นธุรกิจในเชิงปฏิบัติเลยครับ มีทั้งหมด สิบหก เล่ม แพ็กเกจที่ห้าเป็นการพูดถึงภาพรวมทั้งหมด รวมทั้งกลยุทธ์และการบริหารจัดการนะครับ เชิงวิเคราะห์และเชิงปฏิบัติมีทั้งหมด ยี่สิบสอง เล่มครับ แพ็กเกจที่หกเป็นเรื่องของการพูดถึงหนังสือเฉพาะทางของผมที่เป็น Booklet Toolkit สอง เล่ม ท่านเลือกได้ สอง เล่มเลยนะครับ แพ็กเกจที่เจ็ดเป็นเรื่องของการสร้างแรงบันดาลใจ Inspiration มี Startup ห้าจุดศูนย์ การบริหารศรัทธา และการปล่อยวาง ถ้าสามารถสั่งซื้อหนังสือของผมทั้งหมดได้ที่โดยการสแกน คิว อาร์ Code แอส ไอ ใน Click Idea หรือ Lazada หรือ Online Book Market ของ ไทยบุ๊คแฟร์ ดอท คอม นะครับ ในรูปแบบของ e-book ท่านก็สแกน คิว อาร์ Code ได้นะครับ ของ เว็บ นะครับ ที่เป็น Mobile e-book ครับ ท่านสามารถสแกน คิว อาร์ Code เพื่อดาวน์โหลดรายละเอียดในหลักสูตรทั้งหมดของผม สิบสอง หลักสูตร หรือสแกน คิว อาร์ Code เพื่อดาวน์โหลดหนังสือเจาะลึกหนังสือผม ยี่สิบสาม เล่มสู่ความสำเร็จ หรือแม้กระทั่งสแกน คิว อาร์ Code เพื่อติดตามรับข่าวสารเพิ่มเติมของผมนะครับ โดยการสแกน at sign หนึ่ง Click Idea ท่านสามารถรับฟังผมได้ที่ ดรภาณุ Podcast Startup Academy นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Spotify Google Podcast Breaker และ Radio Public ครับ ท่านสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมผมได้ที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ เจ็ด สี่ แปด ห้า แปด ห้า หรือ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สอง หก เก้า เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ ท่านอีเมลมาถามผมได้นะครับที่ pharinas at sign หนึ่ง click idea หรือเข้ามาดูเว็บไซต์ผมได้ที่เว็บไซต์ หนึ่ง click idea dot com หรือเว็บไซต์ power one idea dot com ครับ ผมมีแฟนเพจนะครับ ดรภาณุ Startup Academy หนึ่ง Click Idea Startup หนึ่ง Click Idea หนึ่ง Click Idea e-learning ถ้าสามารถติดตาม IG ผมได้ที่ หนึ่ง Click Idea หรือมาที่ Blogspot ของผมนะครับ พานุลิม ด็อกเตอร์ ดอท บล็อกสปอต ดอท คอม มา Subscribe YouTube ของผมนะครับ โดยการพิมพ์ ดรภาณุ ลิมมานนท์ครับ สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมและรับฟังครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ